เล่น เกมซอมบี้อยู่นะครับ
มาถ่ายรูปกับพี่ชายหน่อยเร็ว
ยังไม่เห็นเลย
พี่ชายหน่อยเนี่ยยืนตรงเนี้ย
ลอยนอนเล่นเล่นไม่อยากเล่นเกม
ยืนให้ยืนเออน้องมาเดี๋ยวพี่ชายกลับบ้านแล้วมายืนมายืนกับพี่ชายเนี่ย
ตอนนี้จะเล่นเกมอยู่นะครับ
มายืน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 แปลงร่างด้วย
เล่นเกมอยู่นะครับ กำลังถ่ายรูปอยู่
ยืนไทย โอ้โห แปลงร่างด้วยนะคะ อย่ามาหาน้องไกลๆเนาะ ไม่เอาใหม่หล่อๆด้วยแปลงร่าง หันหน้ามาดูกล้องด้วย
เล่น
ดูกล้องด้วย
เกมอยู่นะครับ
โอ้โห แปลงร่าง
ขอ ครับตอนนี้เราเล่นเกมอยู่นะครับ ซอมบี้นะครับ นี่โตกิน นะครับ เล่นเกม อาชีพอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิป อยู่ เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ ถ่ายคลิป อยู่ เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ มีซอมบี้เออแดกมากเลย ซอมบี้เออแดก ก็ปจริงนะโหดมากเลยนะ เอาเนื้อไปที่หลังก็ได้ ระเบิดบับ คิดว่าเธอในครั้ง ไม่น่าจะ คิดว่าเธอไม่สำคัญ โอ้ ฉันจะมีเวทมนต์ฉันจะคอยเหมือนเธอด้วยเสมอ ทำไมคนอย่างเธอ ไม่รู้ ทำคนอย่างเธอ อยากบอกว่าเธอสุดท้าย เท่าไร คิดว่าเธอไม่ยังทำฉันก็ยังอยู่โอ้โอ้โอ้ มีเวทมนต์ฉันจะคอยฉันคอยเสมอ นี่เรากำลังเล่นเกมซอมบี้อยู่ กินเลย ตอนนั้นเป็นเห็ดพิษนะครับ ย้อนกลับไปกินได้ เห็ดพิษ เห็ดนั้นย้อนกลับไปกินอันนั้นครับ เห็ดสามารถย้อนกลับไปกินโตเพื่อนมันได้นะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเขากินแล้วครับกินแล้วครับเห็นไหมครับ คุณเชื่อแล้วยังครับ เห็นนั้นไม่เห็ดพิษครับ เขากินได้ คุณกินไม่ได้ มันอยู่ในเกมซอมบี้ ตัวใหญ่ ตัวอก กิโลอยู่นะครับ ตอนนี้ ถ่ายคลิปอยู่ กวนถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยดู นี่เกมซอมบี้ถ่ายคลิป แมว เห็นไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ตามผมเล่นเลยนะ
เก็บดิหนู
เรามาทางนี้ แล้วมันไม่ข้ามรถหรือไงฮะ
อ๋อรอบจริงละ ทำอะไรนะ
ก็ทำนี่
เก็บออก
อันนี้อะไร
นี่เห็ดพิษ
เอาไว้ตรงไหน
อ๋อคุณเล่นไม่เป็นนะเนี่ยปืนวางไว้ตรงนี้ นี่ตรงนั้นก็ได้ รอบจริงหรอก
ตรงนี้พี่ไม่ค่อยเซียนอะ
เก็บตังค์ เอาอันนี้มากินตัวนี้แม่ อันนี้ตัวนี้สามารถกินสุสานนะครับ โอ้เล่นไม่ค่อยเก่ง โหดูครับมันกินแล้วครับ
มา ทำไง
เห็ดพิษ มันจะกินเพื่อนตัวเองคอยดูนะ นะฮะมันจะไปกินพวกตัวเอง คิดเหรอ
ดีว่ะ
คุณ ตรงนั้น ดีเปล่า ต่อไปก็ปืนวางตรงนี้ ถ้ามันเข้าบ้านแล้วเราจะแพ้เลยนะครับมีรอบจริงอยู่ ตรงนี้ครับ
โอ้ไม่นะมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว วางไว้
กองหนุนสังหารไปเลย
อันนี้มันให้ฟรีครับ
มันสังหาร
ผู้ชมอยากโหลดก็โหลดได้เลยนะครับ
ไอ้
ฟรีครับ ตรงนี้ลืมวางเหรอครับ เรารู้ละเอาอะไรวางตรงเนี้ยไม่วางเหรอ เอาอะไรวางดีอย่าเอาอะไรวางตรงเนี้ยอ๋อเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์อุ้ย
เห็นพิษ
เอ็ดบิท เกือบแล้วก็แล้วครับผู้ชายผู้ชม
มาแล้ว
อุ้ยนี่โหดนะเว้ย คุณระวังนะครับไอตัวนี้โหดมาก
นี่เดี๋ยวเราเอาเห็ดพิษไปตรงนี้ดิแกงมัน
เห็ดพิษนะครับแกล้งมัน
แกงไอตัวไอโลเนี่ย
แล้วก็ไปลงคลิปวิดีโอเลยนะ
ฮะ
แล้วก็ไปลงในวิดีโอเลย
ใช่
ต้องไปลง
แต่เห็ดพิษรออีกนาน
ต้องเอาไปกินสุสานก่อนเฮ้ยไม่ต้องเอาสุสานไปกิน
ไม่ต้อง รอเห็ดพิษก่อน
แล้วก็เสร็จแล้วไม่ต้องให้เห็ดพิษกินให้ตัวไม่ต้องให้เห็ดพิษกินเปลืองลองคุณลองดูเพื่อนผู้ชมอันนี้ครับดูนะครับ
โอ้เฮ้ยดีว่ะ
ระเบิดบัม แล้วหลุมมันนี้ก็จะหายมาแล้วครับรอบจริงแล้วตัวนี้โหดมากเลยนะครับสามารถต้องเอาให้ตัวพ่อมันกินเอาก็ตัวนั้นลงทำหอก อู้ขอโทษนะครับท่านผู้ชม ผมวางผิด
เห็ดพิษสิครับ
ให้ตัวพ่อกิน กินแล้วกินพวกตัวเองครับ
<laughs> มันกินพวกตัวเอง
แดกมากเลยครับ
เออ
เอาป้องกันเลยครับ
โอ้ยเจ๋งว่ะ ดู
โยโอโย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 
มันกำลังกินไอ้นี่ละ
โยโยครับท่าเต้นมันนะครับท่าเต้นมันแดกมาก แดกมากเลยครับท่าเต้น ตรงนี้คุณทำไมไม่วาง
กินสุสานก่อนนะ
กินสุสาน กินสุสาน คุณไม่ต้องคุณกดแล้วก็วางอย่างนี้ได้
นั่นแหละนั่นแหละดีดีดี มาเล่นสองคนได้นะเกมเนี่ยว่าไหม
มา คนละสลับ
ไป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 
เห็ดพิษ
กินฉันส
แมวิ
ดูมันเกิดอะไรขึ้น
คุณชอบเม็ดพิษใช่ไหมนี่คุณต้องเอาปืนด้วยมาตรงเนี้ย
ใช่
แต่คุณไม่มีปืน มาป้องกันมาป้องกันก่อน นี่เขาเรียกว่าขนมปัง
เขาเรียกว่ามันฝรั่งไอตัวป้องกันอะ
ขนมปัง ขนมปัง มันฝรั่งมันป้องกันหนามาก
แน่นหนาสุดๆมาแล้วครับ
ต่อไปคุณก็เอาตัวนี้มาวางเรียงตรงนี้
อ๋อตัวปืนรถถังนะตัวถั่วลิสง
ด้วย กดเลขสอง เนี่ยโหระเบิดโลกได้เนี่ย เหตุใจร้ายมาก
มันคนละภาพ
มึงกินไปเลยไอ้หำ
ฉันจะกินเพื่อตัวเอง
เห็ดพิษ
เห็ดพิษดีน
เก็บป้องกัน จบจะบับ
น้องเอาต้องเอานี้มาเพิ่ม
ตัวนี้มันกากจะไปวางไอ้หนู
เก็บไปวาง
จะไปวางตัวกาก
เอาให้เก็บได้ไงวะ
ไอ้ตัวนี้ได้ศูนย์ ไอ้ตัวนั้นกินสุสาน เดี๋ยวมันจะเกิด
ก็ดี เดี๋ยวมันจะเกิด เราต้องรีบเตรียมรถถังสวน
ก็ถึงแล้วรอบไปกิ่งแล้วคราวเนี้ย
โอ้จริงแล้ว
ระวังก็แล้วกันคราวเนี้ย ไม่สนเด้ออ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเร็วๆ
ห้ามสิ
มันมาแล้ว
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยตังเอามา
เห็ดพิษเห็ดพิษเห็ดพิษ
ตังเอามาตังเอาตังอยากเอาตังอยากเอาตังก็ต้องการตังเยี่ยม
เนี่ย
ป้องกัน
เกือบแล้ว
ตายตายเร็ว รอบไปจริงแล้วคนเนี้ย ต่อไปก็เอาขนมปังวางตรงนี้
ใช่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 
รอบไปจริงแล้วรอบไปจริงแล้ว
มันกำลังอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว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 
เห็นพิษ แมว มาใส่ตัวนั้น
มันกินด้วยกันเลย เล
เห็นพิษมันดีว่ะ รอบไปจริงแล้วไม่นะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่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 มันมาแล้ว
มาเต็มเลยครับตอนนี้ครับ
มันมาแล้ว
ตอนนี้เราเก็บซื้ออันนี้ครับเก็บซื้ออันนี้ระเบิดโลกได้นะ
มันมาแล้วมาหลายตัวเลย
อีบอมตูม
ไม่
กันนะเย
เย้้
ตอนนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับ
คือวิดีโอ